วันนี้ไปซื้อของทำชุดกันนะครับ ที่แรกเลยก็คือไชน่าเวิลด์นะฮะอันนี้ผ้าร้านชั้น1ครับ แล้วก็ขึ้นไปชั้น 3 ต่อด้วยนะฮะไปซื้อผ้าสีแดงครับ เอามาทำกลีบดอกไม้ครับ ก็คือผ้าร้านนี้นะฮะมีหลายสีมาเราได้แล้วนะฮะ แล้วก็พามาตรงซอยบันไดเลื่อนเก่านะครับ จะมาซื้อผ้าทำสุ่มครับ เพื่อให้ผ้ามันแข็งขึ้น เราก็มาต่อกันที่ร้านอรุณาเลยนะฮะ มาซื้อผ้าวิงวิงเพื่อที่จะให้มันไปเล่นแสงซ้อน layer กันนิดนึงแล้วก็ไปกันต่อเลยนะฮะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตึกอินเดียเอ็มโพเรียมไปซื้อผ้าสีดำผืนนี้ แล้วก็ไปซื้อผ้าดอกไม้เอาไว้มาแต่งชุดครับ
กันต่อนะคะเงินลูกค้าเพิ่งโอนมาจำมา แล้ว สี วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน
ก็วิ่งไปเลยสิคะ ต่อมาก็จะมาซื้อผ้าสีน้ำเงินนะครับกลับมาที่ข้างๆไชน่าเวิลด์นะฮะ แล้วก็เข้าไปในไชน่าเวิลด์อีกรอบหนึ่งครับไปซื้อผ้าทำดอกไม้ดอกใหญ่ๆฮะบนตัวนะครับ แล้วก็ต่อด้วยนะฮะดอกเล็กๆเอามาซ้อนเป็น layer ข้างบนจะเป็นผ้าซ้อนอีกชั้นแล้วก็วนกลับมาที่ อินเดียเอ็มโพเรียมอีกครับ มาซื้อผ้าสีดำนะฮะทำชุดให้ลูกค้าอีกชุดหนึ่งนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ